เรากำลังจะเดินทางไป วูดูคาเฟ่นะคะ มีงาน อีดิ้ล ฟิตเตอรี่แฟร์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้าง เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะปีนี้ ไปดูกันนะคะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวในงานกันนะ แต่ก่อนเราจะเข้าไปเที่ยวพอดีเห็นบรรยากาศทางร้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เป็นสวน ด้านนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่า สวนของเขามีอะไรน่าเที่ยวน่าชมบ้าง ร้านเขาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมสวนนะ ซึ่งร้านเขาจะมีหลายมุมมากเลยนะคะ จะมีเป็นมุมร้านอาหาร เป็นมุมคาเฟ่ เหมาะสำหรับถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมานะ แนะนำว่าต้องมาลองค่ะ พามาลองแล้วเพื่อนๆต้องมาลองนะคะ อยู่ที่ซอยมิตรไมตรี 6 นะคะ หนองจอกมีนบุรี ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ ลองแวะมาเที่ยวดูนะคะ ดูสิบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง สดชื่นนะ ร้อนๆมาเจอต้นไม้แบบนี้ เย็นฉ่ำแถมมีน้ำตกเล็กๆแบบนี้ด้วย ต้องรีบเข้าไปในงานแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้เวลาจะละศีลอดแล้ว ต้องไปดูอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เพื่อจะเตรียมละศีลอดก่อน
ดูสิ มีต้นไม้ด้วย มีระเบียงต้นไม้
ออกจากสวนเราก็มาเจอบรรยากาศภายในงานนะคะ มีเพ้นท์มือด้วยนะคะ เพ้นท์เฮนน่า สวยเชียว เดินเข้ามาในงานบรรยากาศแบบว่า ละลานตามาก อาหารการกินแบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะละศีลอดกับอะไรดี อาหารคาวหวานเต็มไปหมดเลย คนที่มาในงานก็เตรียมหาของละศีลอดแล้วนะคะ บรรยากาศคึกคักมากๆเลย ทางร้านเขาจัดงานนี้นะคะ 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 24 เมษายน ครั้งแรกเหมือนกันที่ร้านวูดูคาเฟ่ กับงานอีดิ้ลแฟร์ ภายในงานนะคะก็จะมีทั้งอาหารคาวหวาน อาหารทานเล่น อาหารทานจริงนะ แล้วก็มุมเสื้อผ้าด้วย แต่วันนี้อยากจะพามาลองดูในโซนของอาหารนะคะ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะว่า มีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง พิซซ่าก็มี ไก่ทอดเกาหลีก็มี ข้าวต้มทะเล ลูกชุบ น้ำสมุนไพร น่าชื่นใจมาก ข้าวเหนียวขนุน มันเชื่อม โรตีกรอบ เคบับ น้ำผลไม้ปั่น สมูทตี้ เห็นแล้วจะละลาย ยำลูกชิ้นปลา ดูสีน้ำจิ้มสิ น่าแซ่บมากเลย ขนมเปี๊ยะลาวา ก๋วยเตี๋ยว โอ๊ย อยากลอง อยากกินทุกอย่างจริงๆ เลือกไม่ถูกเลย ดีใจมาก มาเจอของโปรด ปลาไข่ทอด ร้านบางหวังก็มานะจ๊ะ มีนกกระทาทอดด้วยนะ โอ้ยเห็นแล้วอยากกินทุกอย่างเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี แต่ถ้าเหมาหมดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ขอบคุณนะคะ ขายไปให้คนหนึ่ง ได้ค่ะได้
พาเดินดูเกือบทุกร้านเลยนะคะเนี่ย เหมือนมาเองเลยนะ เนื้อสเต๊ะร้านนี้รสเด็ดขอบอก
เริ่มต้น 10 บาท
อันนี้ไม่ใช่ไก่นะ นกกระทาหมุน อาหารเหนือจากลำปางก็มา โอ้ย มีสัตว์ประหลาดด้วย อาหารทะเลร้านนี้ แซลมอนใหญ่มาก ของหวานทับทิมกรอบ สีสวยๆ นี่นะคะ ร้านกุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนดองซีอิ๊วของบังเอเชิญยิ้ม มางานนี้ด้วยนะคะ
ขายดีไหมบ้าง ได้นะ
ฟังแก้บวชก่อนฟังแย่
โอเค
ตบท้ายด้วยบรรยากาศละศีลอดนะคะ บริเวณริมน้ำ วันนี้เหนื่อยมากเลยอะเพลียมาก ขอเวลาไปละศีลอดก่อนไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ ปีหน้ามีโอกาสเพื่อนๆลองมาเที่ยวดูนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คราวหน้าสุมาณาพาลองจะพาไปไหนหรือจะทำอะไร ลองติดตามกันดูนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ